ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาจากนี้ไปถึงเมษายนนี้ ในชีวิตต้องเจออะไรบ้าง ดวงดีมีเกณฑ์รวย เหนือบารมี สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ในขณะนี้ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หากท่านใดที่กำลังเหนื่อย ท่านใดที่กำลังท้อแท้ ก็ขอให้ลุกขึ้นมาสู้กับปัญหา อย่ายอมแพ้ ซึ่งข้อกรรมต่างๆนั้น ก็จะอยู่กับเราไม่นาน ก็ขอให้นึกถึงคำที่กล่าวไว้ว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ชาวราศีสิงห์คะ ดวงชะตาของท่านนั้น นับจากนี้ไป ถือว่าเป็นการก้าวเดินในเส้นทางที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ เป็นเส้นทางที่นำพาไปสู่ความสำเร็จ นำพาไปสู่ความก้าวหน้า ซึ่งเส้นชัยจุดมุ่งหมายของแต่ละคนนั้น แต่ละคนได้ตั้งกันเอาไว้ แต่ละคนนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไป บางท่านก็ขอให้ร่ำรวย เป็นเจ้าคนนายคน บางท่านก็ขอให้มีกินมีใช้ ไม่มีหนี้สิน และในบางท่านก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนานา ซึ่งเกณฑ์ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมปรารถนา แต่หนทางเดินที่ปราศจากอุปสรรคนั้นไม่มีดวงชะตาของท่าน จากนี้ไปช่วงสงกรานต์ชาวราศีสิงห์ท่านจะพบเจอปัญหาที่เปรียบเสมือนเป็นการทดสอบ ปัญหาแก้ไขไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมา ชาวราศีสิงห์มี3เรื่องราวที่จะทำให้ท่านนั้นลำบากใจ หากท่านสามารถยับยั้งปัญหาได้ในช่วงปีแรก ถือว่าสดใสเลยทีเดียวค่ะ เป็นราศีที่มีดวงชะตาดี เป็นลำดับต้นเลยทีเดียว ในช่วงถัดจากนี้ไป การงานของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะมีนิสัยเต็มที่กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือแม้แต่การกินเลี้ยงสังสรรค์ ชาวไร่สิงห์ลัคนา หากทำอะไรช่วงนี้ก็จะทำมุ่งมั่น มีความมานะ มีความพยายาม หากชาวราศีสิงห์ได้รับมอบหมาย หรือมีความตั้งใจ ก็จะทำงานอย่างมุ่งมั่น ทำให้สำเร็จลุร่วง แต่ปัญหาที่ชาวราศีสิงห์จะพบเจอนั้น อุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้น ทุกอย่างจะเกิดขึ้นจากตัวชาวราศีสิงห์เอง ชาวราศีสิงห์เองจะทำงานได้ไม่เต็มที่ ไม่เต็มร้อย อาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ ที่เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเกิดปัญหาส่วนตัวต่างๆ ซึ่งปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนั้น จะส่งผลกระทบกับงานของชาวราศีสิงห์อยู่บ่อยครั้ง และอาจจะทำให้งานมีปัญหา งานต้องเร่งรีบ หรือนึกคิดไอเดียต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานไม่ได้ เพราะมีปัญหาส่วนตัวลายล้อม จิตใจอยู่ ซึ่งบางครั้งส่งผลเสียกับงานของชาวราศีสิงห์ในวงกว้างก็เป็นได้ค่ะ ในช่วงนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังปัญหาส่วนตัว จะทำให้เกิดอุปสรรคเกี่ยวกับการงาน ด้านการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ชาวราศีสิงห์จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นค่ะ ค่ะ ชาวราศีสิงห์จะมีเงิน หรือรายได้ที่เพิ่มเข้ามา ตัวของชาวราศีสิงห์มากกว่า1ช่องทาง เป็นงานเสริมก็ดีนะคะ หรือเป็นงานพิเศษก็ดี สามารถหารายได้ ชาวราศีสิงห์แต่ละวันจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ตามมา จะมีรายได้เพียงพอที่จะนำมาใช้จ่าย เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ไม่ต้องควักเงินเก่า ไม่ต้องควักเงินเก็บออกมาใช้ ก็ถือว่ารายได้ของชาวราศีสิงห์นั้น ยังคงมีมากกว่ารายจ่าย ชาวราศีสิงห์จะต้องจ่ายออกไปในส่วนของโชคลาภ สำหรับโชคลาภของชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีสิงห์นี้มีเกณฑ์ด้านโชคลาภถือว่าดีมากอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากตัวของชาวราศีสิงห์อาจจะพบเจอหรืออาจจะได้โชคลาภจากสิ่งต่างๆ สิ่งรอบตัว และโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์จะได้นั้น ก็คือชาวราศีสิงห์จะได้โชคลาภจากคนรัก คู่ครองที่มีดวงชะตาเกื้อหนุนกัน นำพาหรือมีสิ่งใดบันดาลใจ ให้ชาวราศีสิงห์นั้นมองเห็นพบเจอกับโชคลาภซึ่งถือเป็นลาภลอย และหากชาวราศีสิงห์หรือคู่รักของชาวราศีสิงห์ชอบไหว้พระสวดมนต์ นั้นดวงชะตาด้านโชคลาภของชาวราศีสิงห์ก็จะมีดวงชะตาที่ดีแบบยาวๆเลยค่ะ อุปสรรคต่างๆที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วงนับจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ มี3เรื่องราวด้วยกันค่ะ ที่ท่านเคยมองข้ามจะเข้ามาเบียดเบียนเข้ามาท้าชิงตำแหน่งของท่าน ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าท่าน รูปแบบใด ต่างงานราชการงานออฟฟิศหรือเจ้าของกิจการต่างๆชาวราศีสิงห์ท่านประมาทไม่ได้จากนี้ไปคนที่เคยมองข้ามหรือคนที่ท่านไว้ใจต่อจากนี้ไปเขาเริ่มจะมีเขี้ยวเล็บ เขาจะมองต่างจากที่ท่านมองเขาอาจจะมองเป็นมิตรหรือ มองข้ามหากท่านไม่พัฒนาตัวเองท่านจะมีสิทธิ์เบียดเบียนโดนแย่งตำแหน่งหน้าที่การงานมีเกณฑ์อาจโยกย้ายไปในส่วนต่างๆหรือมีเกณฑ์ถูกลดความสำคัญในหน้าที่การงาน ความสามารถ และมาตรฐานในการทำงานของท่านนั้น ระวังการทำงานผิดพลาดมากๆหรือบ่อยเกินไป ต้องรักษามาตรฐานของท่านไว้ให้ดีในส่วนของธุรกิจ กิจการส่วนตัวคู่แข่งทางการตลาด คู่แข่งทางธุรกิจ จะมีไปถึงท่านถูกคู่แข่ง ไล่ตามหรืออาจจะเทียบเท่าระหว่างความประมาทความชะล่าใจ จะทำให้งานประจำงานหลักจะเริ่มส่งสัญญาณถึงการเกิดปัญหาสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงถัดจากนี้ไป จนถึงช่วงสงกรานต์นั้นปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นส่วนหนึ่งจะเกิดจากการที่ชาวราศีสิงห์นั้น เบี่ยงเบนให้ความสำคัญกับงานประจำน้อยลงเช่นมุ่งเน้นไปกับงานเสริมให้ความสำคัญไปกับงานอดิเรก ซึ่งจะเป็นการแบ่งเวลาไม่ถูกต้อง แต่เวลาเพียงพอเอาเวลาของงานประจำหรืองานในเวลางานประจำนั้นไม่เต็มร้อย มีเกณฑ์จะพบเจอปัญหา มีเกณฑ์จะทำให้งานติดขัดได้ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์จะพบเจอ นั่นก็คือปัญหาส่วนตัว ซึ่งปัญหาส่วนตัวนั้นจะลุกลามทำให้เกิดปัญหาของการทำงานได้ อาจจะเป็นการมาสายเพื่อที่จะไปเคลียร์ปัญหาต่างๆ จึงทำให้การงานของชาวราศีสิงห์เกิดสะดุดเกิดปัญหาได้ ขอให้ชาวราศีสิงห์ระวังปัญหาในข้อนี้ให้มาก เพราะตำแหน่งหน้าที่ของชาวราศีสิงห์นั้น มีพร้อมที่จะเข้ามาเปลี่ยน มีคนพร้อมที่จะเข้ามาแข่งขันในทุกเมื่อ ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นรักษามาตรฐานในการทำงานของตัวเอง เรื่องที่สามารถชาวราศีสิงห์นับจากนี้ไปจนถึงสงกรานต์มีเกณฑ์ที่จะมีเงิน ไม่ขาดมือ มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ได้แบบกระทันหัน แต่ข้อนี้ขอให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังการเล่นพนัน หรือแม้แต่การที่ชาวราศีสิงห์จะไปค้ำประกัน หรือให้คนอื่นนำชาวราศีสิงห์ไปกู้เงิน หรือยืม ทรัพย์สิน ชาวราศีสิงห์ต้องระวังจะโดนหลอก จะโดนโกง จะโดนต้มตุ๋น หรือแม้แต่การลงทุนต่างๆในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์สุ่มเสี่ยง ขอให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังในช่วงนี้เป็นอย่างมากค่ะ ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ทำสัญญาที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลง เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ตรวจสอบรายละเอียดในสัญญาด้วย ให้ครบถ้วน ระวังจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ ระวังจะเป็นฝ่าย
และ
ระวังเป็นฝ่ายที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายเพียงผู้เดียว ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังเรื่องการเงินในช่วงนี้นะคะสำหรับการทำนาย การพยากรณ์ ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี หลายๆสิ่ง หลายๆอย่างกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หากชาวราศีสิงห์สามารถป้องกัน สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ นี้ไปได้ ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นจะแรงอย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ